ลูกค้าที่เข้ามาในร้านเราแล้วตัดสินใจซื้อเพชรกับเรา คุณกำลังสร้างครอบครัวของคุณ ไม่ใช่บนหยาดเหงื่อแรงงานหรือว่าเลือดเนื้อของใครอีกคนหนึ่งที่อยู่ อีกฝั่งหนึ่งของโลก
Oh my god
คุณสบายใจได้ว่าเพชรที่คุณมาเนี่ยมันช่วยให้ใครบางคนมีการศึกษาที่ดี ในขณะที่คุณใส่เพชรแล้วสวยแล้วคุณภูมิใจเนี่ยแต่เด็กบางคนเขามีข้าวมีอาหารถูกโภชนาการกินอยู่เขามีโรงเรียนเขามีการศึกษาเขามีอนาคตแม่เขามีงานทำตัวเขามีโอกาสจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิก ทำไมเราไม่สร้างสังคมนี้ในโลกออร่าไม่ใช่คนใหญ่คนโตแต่ว่าเราเป็นกำลังหนึ่งในเมืองไทยที่บอกผู้บริโภคว่าอย่างน้อยคุณรู้ว่าเพชรที่คุณใส่อยู่มีที่มาที่ถูกต้องไม่ได้ไปเอาเปรียบประชากรส่วนไหนของโลกนี้ อันนี้คือความแตกต่างของเพชรของออโรรา
จะบอกว่าน้ำตาหนูไหลค่ะ <laughs> คือหนูเป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive ในเรื่องนี้ตรงการที่เวลาที่เราใช้อะไรหรือเราทำอะไรเนี่ยจะต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น ซึ่งบนความงามตรงนี้แล้วเราทราบอยู่แล้วว่าทั่วโลกมันเป็นอะไรที่ในเรื่องของแรงงานกดขี่กันมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แต่การที่เราสามารถที่จะซื้อผลิตภัณฑ์หรือครอบครองอัญมณีชิ้นหนึ่งได้โดยที่เราไม่ได้เบียดเบียนใครเลย มันเป็นอะไรที่ยิ่งกว่าอัญมณีค่ะ จะมี wording หนึ่งที่คุณต้นบอกว่า COO เป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รู้คล้ายๆกับพูดแบบง่ายๆเนาะแบบหัวนอนปลายเท้าว่าเพชรเม็ดนี้เป็นยังไงทีเนี้ยค่ะจากจุดตรงนี้มันถือว่าเราสามารถที่จะทราบข้อดีของเพชรเม็ดนี้มากกว่าที่อื่นไหมคะ
ครับ น้องแพนสังเกตไหมครับว่าพระเจ้าเนี่ย ให้เพชรมาในประเทศที่จนเกือบที่สุดเลยคุณจะเจอเพชรในแอฟริกาคุณจะเจอเพชรในไซบีเรียคุณจะเจอเพชรในที่ที่มันไม่ควรจะคือแทบจะไม่มีความเจริญรุ่งเรืองคนยังหากินไม่ได้ดีเลย
อ๋อ
ข้อนั้นคือข้อแรกข้อที่2พระเจ้ากำหนดให้ไม่เรียกว่าพระเจ้าก็ได้นะเรียกว่าอะไรก็ได้นะโอกาสที่เกิดขึ้นนะ
<laughs> ทำสิ่งที่สร้างโลกขึ้นมา
กำหนดให้คนที่รวยที่สุดมีความต้องการที่จะได้เพชร นี่คือวิธีที่พระเจ้ากำลังจะ balance ไอ้ wealth เนี่ยให้ทั่วโลก คนที่เขามีเงินเขาอยากจะได้เพชรคนที่มีเพชรคือคนที่จนที่สุดแต่ทำยังไงอ่ะที่จะให้ wealth อันนี้มันกระจายลงอย่างยุติธรรม
ค่ะ
คุณไปเอาทรัพยากรของประเทศนี้มาโดยที่ชุมชนนั้นไม่เกิดข้อดีอะไรขึ้น
อืม
เราเห็นแอฟริกันที่โดนขุดเพชรมา 3 4 10 50 ปีแล้วประเทศก็ยังไม่มีน้ำยังมีค่าแรงไม่ถึงวันละดอลลาร์
อืม อืม
อยู่ดีในขณะที่ทรัพยากรนั้นถูกเอาไปยังยุโรปไปยังอเมริกาเราเห็นแบบนี้อยู่
จริงค่ะ
เราเห็นเพชรในไซบีเรีย
อืม
ผ่านเหมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศหนึ่งเรารู้กันดีแล้ว
อืม
30% ของเงินที่ใช้ซื้อยุทโธปกรณ์เนี่ยมาจากการซื้อขายเพชร เราเห็นอย่างนั้นเราเห็นประเทศใหญ่บุกประเทศเล็กที่กำลังเป็นอยู่แล้วเงินจากการเข้าสมรภูมิสงครามมาจากการขายเพชรดังนั้นโลกเราเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเขาก็พยายามจะบอกเหลือเกินว่าเฮ้ sanction นะ
อ๋อ อืม
sanction ไม่ให้เพชรอย่างนี้เข้ามา
อืม
แต่น้องแฮทรู้ไหมว่าหลังจากออกกฎ sanction มาเนี่ยยอดขายเพชรออกจากประเทศที่มีปัญหาเหล่านั้นไม่ได้น้อยลงเลยเขามีวิธีการที่จะไปตรงนู้นตรงนี้
ค่ะ อืม
ไปอยู่ประเทศนู้นก่อนแล้วไปเจียประเทศนั้นเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นเพชรของประเทศนั้นมันไม่ใช่มาจากประเทศนี้เราไม่เอ่ยชื่อกันนะเราไม่ได้คุย
อ่าโอเค อืม
ในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ
อือหือ
คราวนี้สิ่งที่เดอะเบียร์ทำก็อ้างถึงอีกแล้วว่าเราเป็น
ค่ะ อ่าฮะ
partner คนนี้
ค่ะ
ดังนั้นเราเชื่อในวิธีคิดของเขาเดอะเบียร์บอกว่าเอาอย่างนี้ไหม
อืม
เพชรที่คุณขายทั้งหมดเนี่ย เรารับประกันว่ามาจากเหมืองของเราที่เราดูแลมันอย่างดี
อ่า
เราพูดเลยว่า นักกีฬาโอลิมปิกอันนี้มาจากหมู่บ้านนี้แล้วเราเป็นคนส่ง เราพูดเลยว่าประเทศนี้บอตสวานาเนี่ย
จริง
50% ของแรงงานผู้หญิงเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าโรงงานเจียเพชรอันนี้เกิดขึ้น
ๆอืม
ยกระดับผู้หญิงยกระดับการศึกษาให้น้ำที่ดีให้ทุกสิ่งอย่างสัมปทานโรงเรียนคือแล้วมันก็ถูกพิสูจน์ขึ้นมาจริงๆ
ค่ะ
นะครับเอาไปทำสารคดีเกิดขึ้นเพชรที่นามิเบียเกิดขึ้นได้ยังไงคนดียังไงถ้าออโรราเราพอแบกตรงนี้แทนผู้บริโภคให้ได้
เออ อืม อือหือ
หมายความว่าอะไร
อืม
หมายความว่า ลูกค้าที่เข้ามาในร้านเราแล้วตัดสินใจซื้อเพชรกับเรา คุณกำลังสร้างครอบครัวของคุณ ไม่ใช่บนหยาดเหงื่อแรงงานหรือว่าเลือดเนื้อของใครอีกคนหนึ่งที่อยู่ อีกฝั่งหนึ่งของโลก
โอ้ my god
คุณสบายใจได้ว่าเพชรที่คุณมาเนี่ยมันช่วยให้ใครบางคนมีการศึกษาที่ดีในขณะที่คุณใส่เพชรแล้วสวยแล้วคุณภูมิใจเนี่ยแต่เด็กบางคนเขามีข้าวมีอาหารถูกโภชนาการกินอยู่เขามีโรงเรียนเขามีการศึกษาเขามีอนาคตแม่เขามีงานทำตัวเขามีโอกาสจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิก ทำไมเราไม่สร้างสังคมนี้ในโลกออร่าไม่ใช่คนใหญ่คนโตแต่ว่าเราเป็นกำลังหนึ่งในเมืองไทยที่บอกผู้บริโภคว่าอย่างน้อยคุณรู้ว่าเพชรที่คุณใส่อยู่มีที่มาที่ถูกต้องไม่ได้ไปเอาเปรียบประชากรส่วนไหนของโลกนี้ อันนี้คือความแตกต่างของเพชรของออโรรา
จะบอกว่าน้ำตาหนูไหลค่ะ <laughs> คือหนูเป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive ในเรื่องนี้ตรงการที่เวลาที่เราใช้อะไรหรือเราทำอะไรเนี่ยจะต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น ซึ่งบนความงามตรงนี้แล้วเราทราบอยู่แล้วว่าทั่วโลกมันเป็นอะไรที่ในเรื่องของแรงงานกดขี่กันมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แต่การที่เราสามารถที่จะซื้อผลิตภัณฑ์หรือครอบครองอัญมณีชิ้นหนึ่งได้โดยที่เราไม่ได้เบียดเบียนใครเลย มันเป็นอะไรที่ยิ่งกว่าอัญมณีค่ะ
ผมเชื่อว่าน้องแพนหรือว่าท่านผู้ชมก็คงเคยมีคำพูดเล่นๆนะเวลาเราดูหนังสารคดีอ่ะ
ค่ะ
น้ำในคลองบางลำพูใสแจ๋วเลยแล้วรุ่นพ่อทำอะไรอยู่ทำไมน้ำปัจจุบันเป็นแบบนี้ละ
อืม อือหือ
ผมก็โดนลูกสาวผมถามงี้เหมือนกันผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันใช่ไหมเราทำเหมืองเพชรเราทำอะไรให้มันเกิดขึ้นเรารู้ข้อหนึ่งว่าเพชรที่อยู่กับเรามันอยู่ชั่วประเดี๋ยวประดาวเราดูแลมันได้แค่
<laughs> ค่ะ
generation หนึ่ง30 40 50 ปีเท่านั้นลูกเราก็ใส่ต่อหลานเราก็ใส่ต่อต่อลงไปเรื่อยๆ
อืมอืม
แล้วเกิดเขาถามว่า แม่ท้องฟ้าที่มันเป็นสีดำเนี้ยตอนนั้นนะคุณยายเขาเลือกซื้อยังไงเพชร
อืม
ผมไม่อยากให้คำถามนี้มากวนใจ
อืม
แต่เพชรจากออโรราเนี่ยเราดูแลสภาพแวดล้อมเราดูแลป่าดูแลผืนดินเราดูแลคนดูแลสังคมดูแลประเทศนั้นเดอะเบียร์เข้าหุ้นกับบอตสวาน่า 50% ตอนนี้กลายเป็นให้บอตสวาน่ามากกว่าเราด้วยนะปัจจุบัน
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ใช้เพชรอันนั้นนำมาให้ผู้บริโภคเลือกใช้คุณเห็นเพชรนะแต่ความจริงอ่ะคุณเห็นคิวของคนที่ได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้อย่างยุติธรรม
อืม
ยาวไกลไปไม่รู้เท่าไหร่หมู่บ้านต่อหมู่บ้าน
อืม
สังคมท้องฟ้าแม่น้ำของประเทศนั้นตามไปหมดเลยนะครับ
ดังนั้นสิ่งนี้คือต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ส่งต่อได้จริงๆแล้วต้องบอกว่าสิ่งที่เราส่งต่อให้ลูกส่งต่อด้วยการเติบโตของคนอื่นที่เหมือนกับเราเป็นการส่งต่อสิ่งดีๆไปเรื่อยๆให้จากลูกหลานเราด้วยแล้วก็ให้กับสิ่งรอบข้างด้วยดังนั้นแน่นอนสิ่งนี้คือน้องแมนมองว่า
อืม อืม
มันก็เลยเป็นข้อดีด้วยหรือเปล่าที่ทำไมยุคปัจจุบันนี้ในการส่งต่อได้เนี่ยคนถึงเข้ามาเริ่มใส่ใจแล้วก็อยากจะครอบครองเพชรกันมากขึ้น
ใช่ครับ ออร่าไม่ได้อยู่สำหรับ
อืม
gen นี้อย่างเดียวออร่าก็ต้องทำความรู้จักกับ
อืม
gen ใหม่ Gen Z ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม
มาอยู่แล้วนะครับแล้วคนพวกนี้เขาอยู่กับผลพลอยของ
ค่ะ
gen ของผมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีคำถามเยอะแยะดังนั้นถ้าเกิดเราช่วยได้ตั้งแต่วันนี้เลยไม่ใช่ว่าอีก10ปีแหมตอนนั้นน่าจะทำอย่างนี้เราก็ทำตั้งแต่วันนี้เลยสิ
อืม ได้ยินเรื่องราวไปแล้วว่าออโรราเราเองไม่ใช่แค่จำหน่ายเพชรอย่างเดียวหรือแค่อัญมณีที่ขึ้นชื่อว่าเพชรแต่สิ่งหนึ่งเลยเรารู้แล้วว่าของออโรราเนี่ยเรามีหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะคะข้อดีของเพชรเลยที่เราสามารถที่จะได้รับข้อดีตรงนั้นและส่งต่อได้คืออะไรคะ
คืออย่างที่คุยไปแล้วนะฮะ เขามีชีวิตอยู่ 3.6 37 พันล้านปีมาแล้ว
อืม
ในสิ่งแวดล้อมที่มันโหดสาหัสนะแรงกดดันนี้เท่ากับหอไอเฟลกลับหัวลงแล้วมาจิ้มบนหัวแม่เท้าเราเขาพูดถึง
อืม
16-17 บาร์เนี่ยความร้อนในขนาดนั้นเขาทนได้แน่นอนเขาคงทนอยู่หลังจากเราต่อไป
ค่ะ ได้อีกอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจ เลือกซื้อเพชรสักครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าด้วยราคาของมันอ่ะท่านที่มีโอกาสสะสมไปเรื่อยๆอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแต่ว่าบางครอบครัวเนี่ยอาจจะเป็นครั้งหนึ่ง2ครั้ง3ครั้งในชีวิต
ค่ะ อืม
การเลือกซื้อที่ถูกต้อง มันหมายถึงสิ่งที่คุณกำลังจะมอบให้กับทายาทที่คุณรัก ที่สุดต่อไปอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
คุณเลือกอย่างดีคุณเลือกอย่างถูกคุณมีการพิจารณารอบด้าน360องศาไม่ใช่เรื่องความงามหรือเรื่องราคาหรือเรื่องคุณภาพการรับประกันอย่างเดียวคุณเลือกเพราะว่า
ค่ะ
บริษัทที่นำเพชรมาเสนอคุณเขามีความเชื่อเขามีแรงบันดาลใจที่จะดูแลรักษาโลกนี้สำหรับเจเนอเรชันต่อไปจริงๆ
อย่างหนึ่งเลยค่ะเนื่องจากว่าออโรราเราเนี่ยมีทั้งทองแล้วก็มีทั้งเพชรสิ่งที่แพนสัมผัสได้เลยคือทองคำเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงระยะเวลาของการขึ้นของราคาหรือการลงของราคาจะได้รับความนิยมมาโดยตลอดและจะถูกเปรียบเทียบเนื่องจากเรามีทั้งสองอย่างคือทองกับเพชรดังนั้นคือทองคำเนี่ยคนเนี่ยจะชอบบอกว่า ก็ต้องซื้อทองสิมันซื้อง่ายขายคล่องกว่าแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราจะตัดสินใจมาซื้อเพชรเนี่ยมันตัดสินใจยากกว่าก็เนื่องจากการแลกเปลี่ยนซื้อขายไม่ง่ายเท่ากับทองคำอย่างนี้ในเรื่องของความคิดคือเราจะเคลียร์ยังไงกันดี
น้องแฮนกำลังพูดถึงเรื่องการลงทุนใช่ไหมครับครับ
เนาะมันเป็นเรื่องของการลงทุน
ถ้าคุยเรื่องนี้ขออนุญาตอิงทฤษฎีนิดหนึ่งเวลาเราจะลงทุนเราก็จะคุยถึง
อืมอืม
2-3 หัวข้อนะครับ
ค่ะ
เรื่องของความคิดในการลงทุนคือวัตถุประสงค์การลงทุน
อืม
ว่าคุณต้องการอะไรคุณต้องการแค่สู้กับ inflation สู้กับอัตราเงินเฟ้อหรือคุณต้องการทำกำไร
อืม
ระยะเวลาที่คุณลงทุนเหมือนกันระยะสั้นระยะยาว
ค่ะ
กับอันที่3ก็คือความสามารถในการทนต่อการเหวี่ยงของราคาคือ risk appetite ของคุณมีเท่าไหร่3 ข้อนี้เราก็จะเริ่มคุยกันแรกๆคราวนี้เรียนตอนน้องแพนกับท่านผู้ชมว่าการตัดสินใจซื้อเนี่ยฝรั่งเขาเรียกว่าเป็น
อืม ค่ะ
vehicle มันเหมือนกับเรากำลังจะขึ้นรถคันไหนอ่ะ
อืม
ใช่ไหม investment vehicle คันไหน instrument อันไหนที่เราจะเลือกเล่นผมเรียนว่าทองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับความเชื่อถืออย่างน้อย
ค่ะ อืม
6,000 ปี ทั่วโลกให้ความยอมรับมันทองมีคุณสมบัติที่ดีคือมันทดแทนกันได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อแล้วคุณขายแล้วคุณไปซื้อก้อนใหม่ความสามารถในการ
ค่ะ
liquidate ได้เร็วอันนี้ทำให้มันเป็น vehicle สำหรับการซื้อแล้วการขายคือเปลี่ยนมือจังหวะที่ดีคุณทำกำไรจากมันได้ใช้โอกาสนั้นเสร็จแล้วคุณก็ไปซื้อกลับมาเมื่อราคา favor ให้คุณซื้ออีกมันไม่ได้ความแตกต่างอะไรอันนั้นก็เป็นวิธีนึงอันนั้นเป็นจุดประสงค์อันหนึ่งในการ
อืม อืม
ลงทุนหรือสะสมในทอง
ค่ะ
แต่ว่าเพชรเนี่ยเราอายุสั้นกว่ามันอีกเยอะแล้วมันทดแทนไม่ได้แต่ละเม็ดมี character ของมันยิ่งพอมนุษย์ไปมีผลกับมันเนี่ยกลายเป็นว่า
อืม
เขาเจียระไนกันด้วย criteria แบบนั้นอย่างนั้นต้องการไฟแบบนี้เขาทำแบบนี้ต้องการความขาวต้องการหน้ากว้างต้องการให้มันดูใหญ่เกินจริงคำนวณทางคณิตศาสตร์อย่างจริงจังเพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างนี้อย่างนี้มาแล้วมันก็เป็นสูตรของโรงเจียแต่เฉพาะโรงเจียด้วย
อะฮะ อา แต่ละที่
เมื่อคุณได้มาเนี่ยมันยากมากที่จะหาเพชรเม็ดที่2มาทดแทนได้
อืม
ดังนั้นเราถึงพูดกับลูกค้าอยู่ตลอดเวลาว่าเพชรมีไว้เพื่อสร้างตำนานเฉพาะครอบครัวคุณ
อืม อืม
มันเพิ่งเป็น 400 500 600 ปีเท่านี้เองนะครับ
อือฮึ
ที่คนธรรมดาเริ่มมีสิทธิ์ที่จะสร้างตำนานสร้างของสะสมสร้าง heirloom ครับของที่ให้ทายาทในระดับที่เพชรสำหรับคนธรรมดาได้
อืม อืม
มันเพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้เอง
จริงค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเพชรเนี่ยก็จะอยู่ในมหาราชวัง
ใช่ครับ
สำหรับราชินีที่จะสามารถสวมใส่ได้
เจียระไนยากแข็งมากทำยากมันก็ต้องสำหรับ
อื
Royal
ม
เท่านั้นใช่ไหมฮะ Noble Family เท่านั้นแต่ตอนนี้ทำได้แล้วแต่จุดประสงค์มันอ่ะคือมันอยู่นานกว่าเราอีก
ใช่ จริง อืม
เพราะฉะนั้นการซื้อเพชรก็เป็นการซื้อเพื่อเริ่มต้นละฉันจะปักหลักนะฉันกำลังจะมี religion ของฉันแล้วนะ
อืม
ฉันกำลังจะส่งทอดอะไรบางอย่างสิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับคนที่รักที่สุด
อืม
เพราะว่าต้องยอมรับข้อหนึ่งนะน้องแพน เพชรไม่มีประโยชน์ใช้สอย
ค่ะ
อย่างอื่นเลย เพชรไม่มีผลประโยชน์เลย ดังนั้น ถ้าผู้ชายคนหนึ่งยอมสละเงินเดือน2เดือนถึง6เดือนเขาเพื่อผู้หญิงคนที่เขารักคนหนึ่งเขาแสดงให้ผู้หญิงคนนั้นรู้ว่าคุณมีค่ามากกว่าสิ่งที่ผมสละนี่คือองค์ประกอบคุณสมบัติเดียวของเพชรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดและมีพลังที่สุดที่แสดงให้เราเห็นว่าเราเป็นผู้ชายเราทำงานเหนื่อยตายสละ
อืม อืม อืม
ทั้งหมดออกไปเนี่ย
อืม
เราก็สั่นคลอนนะอนาคตเราจะทำยังไงหรืออะไรทำนองนี้นะแต่มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นการตัดสินใจแล้วเขาก็ตัดสินใจกันอย่างนี้มาไม่รู้พ่อปู่ก็ตัดสินใจอย่างนี้ให้ย่าพ่อก็ตัดสินใจอย่างนี้ให้คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็มาถึงตอนเราเราก็ตัดสินใจอย่างนี้มันเป็นการบอกอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่คำพูด
อืม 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 แต่เป็นการให้คุณค่าด้วยอัญมณีชิ้นนี้นั่นก็คือเพชรที่ไม่มีซ้ำกันสักชิ้นเดียวในโลกแห่งนี้โอ้โหและคิดดูว่าถ้าสมมติวันหนึ่งเกิดผู้ชายขอเราแต่งงานแล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ได้รับ legacy ต่อมาจากคุณพ่อคุณแม่
อือฮึ
ซาบซึ้งมากนะคะจริงๆ <laughs> เราได้รู้แล้วคุณค่าเป็นยังไงสิ่งที่แตกต่างระหว่างทองคำกับเพชรจริงๆมันเทียบกันไม่ได้ด้วยซ้ำเนาะแต่ว่าเป็นในเรื่องของความพึงพอใจแล้วก็สิ่งที่คุณต้องการจะสร้างว่าคุณต้องการจะส่งต่อรุ่นสู่รุ่นไหมหรือคุณต้องการจะสร้างความทรงจำแบบไหน
อือฮึ
ให้กับครอบครัวหรือว่าให้กับตระกูลของคุณเนาะเมื่อกี้ที่เราพูดถึงทั้งทองคำแล้วก็เพชรนะคะเราจะเห็นว่าในยุคปัจจุบันนี้ทองคำก็จะมีกระดานในการซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆแล้วก็เพชรเองเนี่ยเมื่อกี้ที่เราพูดถึงก็คือจะเน้นเรื่องของคุณค่าเน้นในเรื่องของความเป็น
อือฮึ
identity ของเขาเองในแต่ละเม็ดนะคะแล้วอย่างเพชรเองเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราเป็นเจ้าของแล้วสามารถที่จะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรกันได้ไหมคะ
คำถามเลยคุณซื้อเพชรกับใคร
อืม อื
อันนี้มาก่อนเลยนะครับ
ม ค่ะ
บริษัทที่ขายเพชรให้คุณอันนั้นน่ะ
ค่ะ
เขายินดีที่จะต้อนรับลูกสาวเขากลับบ้านไหม นึกภาพนะผมมีลูกสาวเหมือนกัน
อืมอืม
ลูกสาวผมแต่งงานไป แล้ว มันก็เกิดขึ้นได้ฮะคนเป็นสามีภรรยาก็อาจจะมีทะเลาะมีหมางใจอะไรอย่างเงี้ยลูกสาวหิ้วกระเป๋ากลับบ้าน คนเป็นพ่อก็มีทางเลือกที่จะพูดสองทาง พ่อแต่งลูกออกไปแล้วหนูกลับมาที่นี่ไม่ได้พ่อไม่รับคืน หรือผมเลือกที่จะพูดว่าไม่เป็นไรนะลูกมันขัดข้องหมองใจก็มานอนคืนนึงอาบน้ำสบายอกสบายใจกินขนมที่ชอบพรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่พ่อเชื่อว่าเดี๋ยวก็อารมณ์เย็นกันทั้งคู่
อืม
อยู่ที่ว่าเขาเลือกที่จะเวลคัมลูกสาวเขามาไหม
อืม
เพชรทุกเม็ดของออโรราเครื่องประดับทุกชิ้นของออโรรา ถ้าเราทำได้อยู่ในพันธสัญญาอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยเราก็ยินดีรับคืนเพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้ขายเพชรเราขายประสบการณ์ของการที่ได้เป็นเจ้าของเพชรนั่นคือความพอใจและความสบายใจ
อืม
ลูกค้ามีความสุขที่เป็นเจ้าของลูกค้ามีความเดือดร้อนหรือมีความคิดอย่างอื่นต้องการเปลี่ยนอย่างอื่นเรายินดีที่จะบริการทั้งหมดเลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นลูกค้าออกจากเราไปสบายใจณวันที่เป็นเจ้าของสบายใจณวันที่ ยังฝากลูกสาวกลับมาให้เราดูแลสักช่วงระยะหนึ่งหรือเปลี่ยนลูกสาวคนอื่นออกไปขึ้นอยู่กับลูกค้าเลย นี่คือปรัชญาของการค้าขายของออโรรา
ถ้าสมมติว่าเขามีการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้แล้วแนวโน้มของราคาจะเป็นยังไงหรือว่าอ้างอิงกับอะไรคะ
ที่จริงแล้วเราก็ไม่รู้อนาคตนะน้องแอนนะลองเอาประวัติศาสตร์มาอ้างอิงกันในปี
อืม
2008 เนี่ยทุกคนแทบจะโดดตึกตายกันนะฮะที่ดินราคาอะไรเนี่ยมันกลายเป็นศูนย์หมดเลยตั้งแต่
อืม
mortgage ของอเมริกาที่มีปัญหา สิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นชิ้นเดียวอย่างเช่นที่ดินเนี่ยราคาหายไปเลยไม่มีค่าอะไรทั้งสิ้นผมยกตัวอย่างตรงนั้นในยามที่โลกแย่ที่สุดไม่มีกำลังซื้อเลยทุกสิ่งทุกอย่างถอยกลับไป
อืม
เพชรราคา ต่ำสุดตกมาแค่ลบ 32% นั่นหมายความว่ามูลค่าของเขาในยามที่ทรัพย์สินอันอื่นที่ได้ชื่อขึ้นชื่อว่าเป็นตัว
โอ้
against inflation ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่นับทองเพราะทองนี่เปรียบเสมือนอีกด้านหนึ่งของ currency อยู่แล้วทรัพย์สินอันอื่นเนี่ย
อืม
ไม่มีค่าเพชรมูลค่าหายไปแค่1 ใน 3เท่านั้นเอง
ว้าว
หมายความว่าทั้งโลกอ่ะยังเชื่ออย่างน้อยยังเชื่อคุณค่าของเพชร2 ใน 3อยู่
อืม
ก็ทำให้เราสบายใจว่าต่อให้มีขึ้นมีลงประมาณขนาดไหนนะมันก็ยังพอจะมีมูลค่าของมันอยู่ประมาณนึงผมเรียนว่าวิธีคิดง่ายๆถ้าสมมติคุณวางแผนที่จะเป็นเจ้าของเพชร
อืม ค่ะ
แล้วคุณมีโอกาสที่จะซื้อได้ผมเรียนแนะนำว่าให้ซื้อเลยเพราะคุณไม่มีทางเก็บเงินสด ทัน inflation ที่จะมาซื้อเพชรได้
อืมนะคะ
ถ้าในช่วงเทรนด์ขาขึ้น
ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่แนะนำนะคะก็คือถ้ามีโอกาสซื้อได้ซื้อเลยทีนี้สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะฝากอะไรถึงท่านที่กำลังตัดสินใจอยากที่จะครอบครองเพชรเป็นของตัวเองหรือกำลังที่จะมีเพชรชิ้นแรกแล้วมีอะไรที่อยากจะฝากถึงคนเหล่านี้บ้างคะ
ผมเชื่อว่าผู้บริโภครุ่นใหม่เนี่ยจะไม่ดูแค่คุณค่าของเพชรอย่างเดียวที่เป็นตัวเงินหรือว่าเป็นแค่ความงามแต่จะดูถึงเรื่องอื่นๆที่มันเป็นตัวแทนมันพูดเพื่อโลกนี้หรืออะไรยังไงบ้างนะครับกับเรากำลังจะมีวิวัฒนาการใหม่ๆทั้งเรื่องของการเจียระไนเหลี่ยมของเพชรธรรมชาติกับเหลี่ยมของเพชรสังเคราะห์ก็จะเริ่มแตกต่างกันเพราะผลึกมันแตกต่างกัน
ค่ะ
ผู้บริโภคจะถามถึง provenance มากขึ้น
อืม
ผู้บริโภคจะถามถึง traceability
อืม
ผู้บริโภคจะถามถึงว่าคุณเอาหลักฐานอะไรมายืนยันว่าเพชรนี้เกิดจากเหมือง A เข้าโรงงานเจีย B มาถึงผู้ขายส่ง C มาถึงผู้ขายปลีก D คุณทั้งเชนตรงนี้คุณเอาอะไรมายืนยันมันจะเริ่มมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆ
อืม เข้ามา อืม
ให้คุณผู้บริโภคคุณผู้ชมสบายใจได้ว่าออโรราเรา จะเป็นผู้ที่สรรหาเพชรที่อยู่บนยอดคลื่นของเทคโนโลยีทั้งหมดพวกนี้มาเตรียมรอให้เมื่อไหร่ที่ผู้บริโภคพร้อมสินค้าเราจะพร้อมที่ให้บริการ ตามความต้องการของผู้บริโภค
ข้อมูลดีมากๆในวันนี้นะคะขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยนะคะ
ครับครับ ครับยินดีที่ได้แบ่งปันครับ
บอกเลยว่าท่านไหนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะกำลังที่อยากจะซื้อเพชรหรือว่าอยากจะมีเพชรชิ้นแรกของตัวเองค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องสรรหาด้วยตัวเองแล้วนะคะ แค่เดินเข้ามาที่ Aurora เท่านั้นเอง แล้วเรามีบริการให้ถึง 200 สาขาทั่วประเทศ ไม่ว่าคุณจะต้องการรับบริการหลังการขายอะไร หรือว่าต้องการที่จะสอบถามอะไร ทุกอย่างเราเตรียมพร้อมไว้ให้หมดแล้วนะคะ ดังนั้นในครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ กับเกร็ดความรู้ดีๆ จากทาง Aurora นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ